ต่อระบอบอำนาจที่ยาวนานของบ้านเขากันบ้างครับ คือรัฐบาลเขมรเขาไม่ได้แค่โกหกแต่เขาใช้กำลังและกฎหมาย เพื่อบังคับใช้ความจริงทางเลือก รัฐบาลใช้การควบคุมสื่อและกลไกความมั่นคงอย่างเข้มงวด เพื่อสกัดกั้นการแสดงออกของความไม่พอใจ แถมการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐบาล หรือการรายงานข่าวการฉ้อโกงทางไซเบอร์ อาจนำไปสู่ข้อหาเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ หรือการปลุกปั่นได้เลย
เห็นว่ามีการแก้ไขกฎหมายสัญชาติ เพื่อขู่ผู้เห็นต่างที่อยู่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีการแก้ไขกฎหมายสัญชาติ เพื่อเพิกถอนสัญชาติจากผู้ที่ถูกมองว่าเป็นกบฏ หรือสมคบคิดกับต่างชาติ ซึ่งเป็นมาตรการที่มีเจตนาชัดเจนเพื่อข่มขู่ผู้เห็นต่างที่อยู่ต่างประเทศ ตราบใดที่ความกลัวที่ถูกทำให้เป็นสถาบันยังมีอยู่ การโกหกก็ยังคงใช้ได้ผลกับประชาชนในประเทศ และความหิวของชาวเขมรเนี่ยใกล้ถึงจุดชนะความกลัวแล้วล่ะครับ และหาก I M F ไม่อนุมัติเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ชาวเขมรจะลุกฮือก่อน หรือเศรษฐกิจพังแน่นอนครับ
อือหือ
คือตอนนี้ความหิวโหยและความกลัวกำลังถูกทดสอบอย่างหนักเลยครับ โดยเฉพาะจากความล้มเหลวของภาคเกษตรกรรมและการลุกลามของวิกฤตหนี้สิน แต่การวิเคราะห์บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจล่มสลาย การหดตัวของสภาพคล่องที่เกิดจากการปฏิเสธเงินกู้ I M F และการตัดกระแสเงินเถื่อน ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นและเร็วกว่าการลุกฮือที่ประสบความสำเร็จ การล่มสลายทางเศรษฐกิจจะบ่อนทำลายความสามารถ